ว่ากันอีกคันนะครับเทาแลมโบ isuzu all new นะครับป้ายแดง มาแก้ล้อแบะนี่ แก้ล้อแบะแก้เพลายันนะครับจัดทรงใหม่นะครับผม พร้อมไล่นิ่ม นะครับแก้เพลายัน นะครับ อันนี้ เอฟ ซี มาจากพิจิตรนะครับผม นี่ครับเทาแลมโบเดี๋ยวรอดูทรงเลย ทำหน้าสองหลังสี่ครับ สเต็ปยางเหรอครับนี่ ล้อ เอส เอส อาร์ ยางสองสี่สองเจ็ดนะครับอันนี้ล้อหลังสองเจ็ด แต่แปดนิ้วครึ่งนะครับจะประมาณนี้นะครับผม เราชมเลยจะสวย ขนาดไหน นะครับ แล้วก็ล้อหน้าก็จะเป็นสองสี่แต่แปดนิ้วครึ่งนะครับนี่ เราดูเลยนะครับ แต่ อะแดปเตอร์หนามากนะครับ ไอโผล่โผล่แน่นอนนะครับแต่จะสวยไม่สวยไงรอชมเลย เดี๋ยวจัดให้ แก้ครบจบในที่เดียวครับ นี่นะครับ isuzu all new เสร็จแล้วนะครับจัดทรงใหม่นะครับหน้าหนึ่งหลังสี่ นะครับผม พร้อมกับ แก้ล้อแบะแก้เพลายันนะครับ จบครบในที่เดียวครับผม ทรงหล่อๆนะครับคันนี้ห้ารูนะครับ แต่ใส่อะแดปเตอร์ ก็จะลดนิดๆนะครับผม ทรงหล่อๆสวยๆครับนิ่มๆนะครับ จบครบในที่เดียวนะครับ ทีแรกจะเอาหน้าสองหลังสี่นะครับมันเตี้ยไปนะครับ จัดมานะครับเอาหน้าขึ้นนะครับเหลือหน้าหนึ่งนะครับหลังสี่ นะครับ ขับสบายนิ่มๆนะครับเน้นบรรทุก ขอบพระคุณครับ หล่อๆสวยๆ